สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกคนทุกท่าน โอ้ย ยังอยู่หลวงพระบางพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเบิดโปรแหล้วเนาะ เบิดโปรของน้าใจดีทางเมืองนอกเพิ่นที่จองห้องพักให้ เพิ่นให้2คืนเนาะพี่น้อง แต่มื้ออื่นก็เช็กเอาต์ เช็กออกหั้นแหละ เช็กออกก่อนเที่ยงเนาะ แล้วก็พวกเราก็สิอยู่ต่อ ว่าสิอยู่ต่อฮอดวันเสาร์พี่น้อง เดี๋ยวกลับไปก็สิเว้ากับเจ้าของงานเรือนพักเนาะ หรือว่าถ้าเพิ่นมีแขกจองไว้ก่อนหน้านั้นก็คือเราก็สิได้ไปหาบ่อนใหม่ ไปพักบ่อนใหม่เนาะ ตอนนี้เรามาที่พระธาตุ
โอเคแล้วค่ะ
พูสี
ถึงแล้วค่ะ
โอ้
กลับบ้านนะ
เก่งเนาะคุณยายนี่ เก่งเนาะ ขึ้นไปผู้เสย ป๊าดโธ่พี่น้อง พระธาตุพูสี เป็นบุญตาเนาะ จักขั้นเกาะบันไดนี่
FC
ไส
เป็นเบิ่งตลอด
ไส คนไหน
ที่บ่าวฝั่งลาว
เจ้าแม่นแล้ว เบิดทุกคน
ทุกคน
นี่
เบิ่งเบิดทุกคน
สบายดี
สบายดี อัน FC เรานี่แหละทำอิฐนะ มักไปเบิ่งเราอยู่เฮือนอันตะกี้เนาะ
ขอบใจหลายๆ
เฮือนเก่าเรามักเบิ่งเราเบิ่งเราเว้า
โอ้เพิ่นขายอยู่ในนี่ประจำบ่
3,000 5,000แม่นแหละ
โอ้ยมาซื้อซอยเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปก็ได้
เจ้ามันสิซอยแน่
ผู้ใดเบิ่งคลิปก็มาซื้อซอยเพิ่นแหน่นี่ทางขึ้นมาวัด หยังเกาะ พระธาตุพูสี แม่ค้าใจดี คนสวย
ด้วยบ่มี
<laughs>
โอ้ ข้าวต้มก็มี
แม่นแหละ
ป๊าดตัวจักขั้นนี่นะ บันไดจักขั้นขึ้นไปนี่ไหมคะ
328ขั้น
328
เจ้า328
สุดส่ำสิเห็นนี่บ่หรือว่าขึ้นไปอีก
อันนี้เกือบครึ่งหนึ่งแล้ว
ฮะ
เกือบครึ่งหนึ่งขึ้นไปอีกอยู่
ยังมีอีก
แม่นแหละ แต่ก็บ่ไกลดอก
โดยตกใจเบิด
ของเฮาของเฮาอันของเพิ่นเอ้ยใส่ถุงเฮาเหี่ยวขึ้น
ใส่ถุงนี่
โดย
ของข่อยเอาอันลูกหนึ่งเด้อ
เจ้าเลยเอาให้เพิ่นหน่วยหนึ่ง
328ขั้น พี่น้อง มามุมนี่ก็ มาเห็นพี่น้องฝั่งไทยคือเก่า เต็มอยู่ พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมาเที่ยวหลายเลยเนาะ
328
สาครมึงจะไหวไหม
328ขันเด้อ
นี่ครึ่งหนึ่งนะเพิ่นว่า
ค่อยขึ้นบ่ฮอด
สบายดีพี่น้องสิบ่ไหวแล้วนี่นะพ่อได้ครึ่งจ้า
อ้าย เหงื่อแตกเลย
เป๊ปซี่
กูบ่กินเป๊ปซี่
มะพร้าว
กูย่านอ้วน
มึงย่านอ้วนมึงเบิ่งสภาพมึงหน่อยดู
กูกินผลไม้
<laughs> มันบ่ทันแล้วเพิ่นว่า
มันบ่ทันแล้ว
โอ้ย น่าสิมีกระเซ้าลอยฟ้าเนาะ
เหงา
<laughs>
มรดกโลก
อ๋อ
วัฒนธรรม
แม่นแล้ว
<laughs> อย่าอยู่กับท่านนั้นว่าซั่น <laughs>
ตะวันตกดินนั่นเอง บันไดขึ้นมาสูงสูงพี่น้อง 328ขั้นเพิ่นว่า แต่หากบ่มีบ่ได้นับดอกมันหลายเกิน เนาะ อันนี้จะพุ่นขึ้นมาฮอดที่นะ
ร้อยกว่าขัน
ร้อยกว่าขั้นบ่
อืม
หันกับเครื่องบ่ทันเครื่องซ้ำนี่ แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดพักเนาะ จุดพักแล้วก็สิมีบันไดขึ้น ยอดพุ่นแหละ ขึ้นไปชมวิวเมือง หลวงพระบางหรือว่าธรรมชาตินั่นเองตรงนี้
เจ็บเข่าแห้งเอาเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นะ แบบว่า เซ็ตกูสิบ่ไหวแท้ๆว่ะคิดในใจ กูสิบ่ไหวแท้ๆปวดเข่าปวดเข่าทั้งสองข้าง ปวดแห้งเลยสู
บ่ เดี๋ยวกินให้ฮอด โอ้ยนี่มันก็ยังบ่พอย่างอยู่ไว้
นักท่องเที่ยว เพิ่นขึ้นมาเบิ่งอัน ตะเวนตกดินแล้วก็มาชมเมืองพี่น้อง ชมเมืองเพราะว่า พระธาตุพูสีนี่ อยู่ใจกลางเมืองอัน หลวงพระบางเลยเด้ โอ้ยเมื่อยเด้สิอธิบายกะ โอ้ย โอ้ย นี่ ตลาดมืด อยู่น้ำตก คือได้ยินแต่เสียงมันสองหน้าร้านนะหึ มันมีแต่สองคนมันบ่เว้านะหึ อิหยังอันนี้ โอ้แม่ค้าน้อย ป๊า มันสูงปานนี้ติ หึ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้นะ ในที่สุด ในที่สุด โอ้ย โอ้ย
โอ้ยอยู่งามมาลี่ผู้ใดมาถ่ายรูปมาถ่ายเด้อ ไปเลย ถ่ายแน่
โอ้ ตะเวนตกทางนี้
เอ้มาฮอดแล้ว คือพระธาตุเนาะ ที่
อือฮึ
แนวนี้แหละแนวเห็นน่ะ เมืองเชียงใหม่น่ะแนวนี้แหละ
โดย
อืมสบายดี
สบายดีสบายดี โดย <laughs>
วิวอะนะเนาะ
ป๊าดแต่เหือ
ปาก
คือมาเจอ
แล้วเนาะ
คือมาเจอ FC เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม FC ติดตามเบิ่งอยู่เออ
บุญนำพาเนาะ บุญนำพาที่อั่น
เบิ่งเห็นเอ้า
ให้มา
เบิ่งแม่น
ขึ้นมาเห็นกันก็ขึ้นมาเห็นกันอยู่จอมภู
แม่นบ่ซะดอก
ที่เป็นลมมา
<laughs> เบิ่งคือว่าคือซะดอก
โดย
ขาแดง ขาลงบ่เป็นหยังดอกกิ้งลงไปโลด
<laughs>
บ่อ้ายอยู่อั่นในหลวงพระบางนี่บ่
บ่ก็
อ๋ออยู่เวียงเนาะ
เออแต่ว่าเรามาพักอยู่วังเวียงครับอยู่วังเวียงเรามาที่
มาแต่มื้อใดนะ
มามื้อเช้านี้นะ
อ๋อ <chuckles>
ก็มามื้อเช้านี้ว่ามื้ออื่นสิพากันกลับแล้วยังบ่ทันทั่วนี่นะ
มื้อนี้น่ะไปอั่นตาดกวางซี
เออ
มาแล้วก็มา วัดอั่นเชียงทองแล้วก็ขึ้นมานี่
คือมานี่เห็นบ่จุค่อยไปใต้กงชีแล้วก็มานี้มาฮอด9
โดย
โมงปลาย มื้อเช้านี่
โดย
แล้วก็มานั่นเลย
<chuckles>
คือบ่เห็นยนต์นะ
หึ
ใช้สนามบินน่ะ
คือบ่มียนต์ซะ
สุก็ซูมกล้องเบิ่งติล่ะ อันนี้สิเป็นแม่น้ำคานพี่น้องเอ้ย คือสิแม่นเขาเจ้าพาเราล่องเรือเบิ่งแม่น้ำตัวนี้แหล้วเนาะ
เก็บในสีไปเขายังบ่เห็นเลย
ตั้งปลูกทางรักกันนะบ่แม่น
ไส
แต่ปู้ไกลๆ
จักในใส่
เรามานะเรามาทางใดวะ
ภาครักอะนะไปนะภาครัก
มาทางใดก็ยังบ่
เราบ่ได้ผ่าตัวเมืองปานใดนะ
บ่เป็นทางอ้อม บ่ได้แม่นดอกมันบ่เห็นดอก
อันนี้ก็สิ ขึ้นมาก็แนมเห็นอันเมืองหลวงพระบาง 360 องศาเลย เดินย้อนอยู่นะ
ตรงนี่เลยสถานีรถไฟ
ไส
ตรงนี่ Google Map นี่ตรงเข้าไปนี่
โอ้ยน่าสิแม่นหั้นแหละ
เออ
มันทะลุออกมาจากภูเขาเลย
แต่ว่ามันบังเด้
มันบังมันมีภูเขาบังอยู่เด้
เออ
ดูเสียอยู่ภาคไปแถวเหลี่ยมภู
มันบ่เห็นเลย
น้ำคานกับน้ำของ
สถานีรถไฟ
น้ำคานน่ะสี
พอออกจากนั้นขี่รถอ้อมภูมา
สีฟ้าพี่น้องน้ำคองเป็นสีแดงเบิ่งดู
ว่า
น่าอัศจรรย์บ่พี่น้อง น้ำคานน่ะยามนี้น่ะปกติเป็นยามฝนเนาะ
ไปเบิ่งได้ไหมค่ะกำลังสิตกดิกไปถ่าย
บ่จักหน่อยจั่งสิไป คนคือสิเต็ม บ่อยากไปแย่ง
เศร้ากัน
สูงเติบ ท่านผู้ชม เมืองมรดกโลกของเรา
คุณนาว
ว่า กันที่สอง ชื่อหยังเกาะ
อ่านก่อน ใบที่สองถือของอุบาทเพชรฆาตจะพันตี
โอ๊ยมึงก็อุบาทว์คือว่านั่นแหละมึงต้องมาอ่านสู่กูฟังดอก
แต่โลเลกินลายแยงเกีย มีมากมีมากนักหนาให้อดสาทำบุญอย่าขาด
มึงไปเสี่ยงซี่หยังวะหึมึงรู้อยู่ชีวิตมึงเองก็ได้
แต่ว่ายังมีผู้สดช่วง
ขอบคุณ
และบ่ป่วยเจ็บไข้อยู่สบาย
ไปสู้ไปถ่ายรูปทางพู้นปะ ตะเว็นตกดินพู้นปะ
ไปเสี่ยงเบิ่งว่าชีวิตเจ้าของมันคือกันบ่มันเริ่ม
ย่างไป
บ่ต้องสงสัย บ่ต้องสงสัยว่ามันเป็นแนวใด
เมืองมรดกโลกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นขึ้นทะเบียนแล้ว พี่ย่างไปพี่ เพิ่นขึ้นทะเบียนแล้วแล้วบัดนี้บ่สามารถที่สิสร้างอย่างอื่นได้ เพราะว่า อิหยังเกาะโอ๊ยเว้าบ่เป็นเดะคงความเดิมหั้นนะ ซ่อมแซมได้แต่ว่าสร้างบ่ได้เพราะว่า เป็นเมืองมรดกโลกเนาะ ย่างโอ้ยสภาพมันสะคอนป้อยมันผุ่ง สิเป่าหน้ามันนั่นสู หึ
ถ้าไปต่ออีกก็ไม่ไหวแล้ว
กูก็ลืมขอ พระธาตุสีเอ้ย อย่าให้สาครเป็นลมเด้อ
กูนึกว่ามึงจะขออะไร
<chuckles> กูสิขอมีคนใหม่แถวๆนี่แหละ กูเห็นบักหลายหนึ่งมีแต่ผู้ชายพี่น้องเอ้ย
แล้วมึงก็จะขอชีวิตไว้ชีวิตกูเถอะ
<laughs> แล้ว ทำไม <chuckles> ฮะ ทำไม มึงจะฆ่ากูใช่ไหม หือ
เนาะบ่ได้โทรมาอีแม่
อีแม่มาเบิ่ง
เออแม่นความคิดดี
ให้แม่เที่ยวนำกัน โทรหาแม่เร็วๆ
โทรหามาลาบ่ถ่ายแม่คลิป เออ
อำมาลาบ่ได้ตื่นเต้นบ่ต้องโทรหานาง
เออแม่นความเราลืมคิดเลยเดี๋ยวๆ
อืม
มีสิหาบ่วะ
ให้เขามาดราม่านางน่ะบอกนางบ่ได้ตื่นเต้น
มีจีนี่
มันมีสัญญาณ
เฮ้ยขึ้นไปถ่ายรูปนะหันเฮ้ย
จีนี่มีคนหับ
เห็นอันช่อง YouTube ช่องอื่น เวลามาถ่ายคลิปมันก็จะเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์บ่เป็นเด้ออันนี้เด้อ อือ ภูเขาพี่น้อง <coughs> หลวงพระบาง
เหมย เบิ่งเนี่ย
พี่ตรงนี้
ตะเวนกำลังตกดินนี่
โอ้ยฝนสิแห้
ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว
โอ้ย6 โมงนะไปเอาจักอะไร
เบิ่งไว้สู่บ้านเราบ่มี
เขาเด้อเหมย
ตะเว็นสิตกดินหรอก มีแต่ต่างชาติพี่น้องเต็ม
อีตดน้อง <laughs> เด้มันอยากมา
เอาทางไหนดี
อันนี้สิด้านนี้สิเป็นแม่น้ำคองนี่พี่น้อง
แป๊บนึง
มีแต่ภูเนาะ
อืม
บ่ได้บ่เป็นหยัง
5년 전만 해도 여기 다 앉게 했어요. 예, 5년 전만 여기 다 앉았다고 여기.
아이고.
못 앉게 하는 거야 이제.
아이고 더워라.
나 이쪽이 더 이뻐.
Stand over there at least.
บ่เห็นจ้อย
ลงไว
ลงแล้ว
แม่ลงไหนอะ
เห็นบ่หนูบ่เห็นจ้อย เห็นน้อยหนึ่ง เห็นแต่แสง ก็สร้างดอกแค่นี้เราก็รู้แล้วแหละว่าเราเป็นผู้พิชิตตะเวนตกดิน
โอ้ย บัดลงก็แว่น
ต่างชาติหลายๆพี่น้อง ทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่น
เอาลงปุ่มก็มืดปั๊บ
แล้วก็พากันลงบัดนี้
เฮายังบ่ได้จักหูบเลยอยู่
เอา
หูบนี้ยังบ่ได้มา
สิขึ้นไปนี่
เสียดายเด้อป้า
หนู
นี่คือจุดชมวิวของหลวงพระบาง งามพี่น้องงาม
โอเค
เนาะพระอาทิตย์ตกลงเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะตึมฮักบึ้มลงบ่
ลาละเด้อบ่นี่
งามบ่
เอา
ยอมลา
สิลา
ยอม
ข่อยที่บ่ได้ฮู้จักยังบ่ลา
ไปถ่ายสิถ่ายบันได
Nếu mà
ขึ้นไปนะ
thay đổi thì tháng 10 2023 là sẽ xong sân bay thủ.
ตรงนี้
อุ้ยงามคักอีหลีพี่น้องบ้านนี้
ก็เจ้าขึ้นไปถ่ายพี่น้องแต่
เนาะ ตะเวนตกลงงาม
แม่นนี่
อุ้ยสู่ผู้บ่าวมีแต่ผู้หล่อๆเบิ่งน้ำของ
What is the
อันนี้ก็สิเป็นจุดไฮไลต์เนาะพี่น้องของเมืองหลวงพระบางเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิขึ้นมาทุกมื้อหั้นแหละ นักท่องเที่ยวก็ได้ ก็สิขึ้นมาทุกมื้อประมาณ ตะเว็นใกล้สิตกดินเพิ่นก็สิขึ้นมาเบิ่งตะเว็นตกดินมาเก็บภาพหม้องนี้มุมนี้ มาอุกตอนขาลงบาดนี้ ปวดขาคือกันนี่แหละ อุ้ยสูคือหล่อแท้ผู้บ่าวฝรั่งน้อยนี่ รำคาญ พี่น้องเอ้ยเราก็สิได้ลงแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ โอ้นักท่องเที่ยวหลายโพดโพ ทุกคนต้องมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ทุกคนที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ต้องมาแล้วแหละมาสัมผัสเอง มาสัมผัสเองโลดจั่งสิได้รู้เนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งนี่มาสัมผัสเองเลย จั่งสิได้รู้ ว่าเป็นจั่งใด เหงามึงมาสิเถื่อสิกู
สิเบิดแล้วมันสิถ่ายคลิปได้บ่นี่
นำข่อยนำข่อย